ยืนดีๆ ระวัง เดี๋ยวจะให้ไปละ
ครูไปไหมเด้อ
จริงเหรอ ไอ้เหี้ย วินตุย
พร้อมยัง
ไอ้ย่า
ชา ใช่เราเอง แล้วชามานี่
นิโก้
กำลังเดินไป
ใครวะ
อยู่หลังแก
ไม่มี แกอยู่ฝั่ง
ขวาเขา คนที่เขาว่าให้เป็นเขาอยู่
ฟ้าจะเพิ่งจับอากาศแป๊บ
กดท่านะ
ตะกี้ชินจับ แค่นี้ก็มองไม่เห็นเลยอะ โอ้ยใครวะ
ใครอ่ะ
หนูเอง
อ๋อโอเคแป๊บหนึ่งขอคำหาคนหน่อย
พี่ฟ้าใสอยู่ไหนอะ พี่ฟ้าใสอยู่ไหน
แม่นกะพี่อยู่ด้านหลังของพวกคุณ
ล้อเล่นอยู่หน้าโรงเรียนเว้ย
ไม่ก็ข้างนะคะ
อยู่ข้างโรงเรียน เฮ้ย
ฮิวโก้ใช่ไหม เฮดเดอร์
ไม่ เออ เฮ้ยใครวะใครวะ ใสอยู่ไหนไม่รู้ จะใส่วะ โกไฟดอนโอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
กระโดดเนาะ
พึ่ง
อันนี้เลขอะไร
กระโดด
กระโดดไปข้างหน้านะหนึ่งสองสาม กระโดดไปข้างหน้าหนึ่งสองสามไกลๆไปอีกกระโดดแล้วแล้วเสียแล้วกระโดดไปอีก กระโดดนะ
โอ้ยโอ้ยแล้วใครผลักเราเนี่ย ร้อนจังเลย ยางมัน อันนี้เหมือนเราปิดไฟห้อง
เดินตรงมา ใคร โอเค กันดั้ม
ต้นไม้เดินได้
ไม่ครูนิวครูเฟิร์นคนหนึ่ง ไม่น่าใช่ครูครีม
ไหนน่ะคุณนิว
แล้วเราเดินไปไหนเนี่ย
ไหนน่ะ ไปสิ ใครอ่ะ
นี่เขาอยู่นี่
ต้นไม้เดินได้
เขาเอง ชาไม่ได้ลากใครมาใช่ไหม
ไม่ได้ลาก
เขากลัวสะดุดอีก
ต้นไม้เดินได้เลย
มานี่ไหนอยู่นี่
นี่ ทางหน้าอยู่นี่
ทางซ้าย ซ้าย
อันนี้ใคร ใครชื่ออะไร
ชื่อครูนิว
ชื่อกันดั้มโอเคกันดั้มยืนอยู่นี่
เขาทำไม ไปไหนอะ ไปไหนกันย่าหายย่าอยู่นี่ พี่เราจับ นิชา อะไร เราจับมือกู แป๊บนึงนะให้ย่าจับ อยู่นี่
เออกันดั้มเอาหัวมาดิ เอาบังเอาหัวมาดิ
โอ้ย
ไปไหนวะ จับมือไว้
พี่ฟ้าใสอยู่ไหน
อยู่นี่
ไหน ไกลไหมเนี่ย
เดินเดินออกไป เดิน เดินออก
ไปเอาต้นไม้มา
เดินออกมา ไปไป หมอบหมอบหมอบทุกคนหมอบคลานเร็วเข้าช่องแล้วคลาน คลาน
เฮ้ยมอบลงอีก ลง
คลาน
ลง
ระวังเอาคลาน คลาน มาลุกลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วก็กระโดดกระโดดข้ามกระโดดเร็วๆโอ้ยอีกนิดนึง
ไม่กล้าไปเลย เฮ้ยอะไรวะ รู้สึกว่า
มอบมอบรอดแล้วมอบ มอบ มอบคลานไป คลานไป คลานไป ติดหัวนะติดหัวนะ ติดหัวนะ ติดหัวนะคลานไปเร็วๆ คลานไป คลานไป
คลานไปไหนวะ ไหนแล้ว เขาเห็นแสง
คลานไปจะถึงแล้วจะออกแล้ว น้ำชาใกล้แล้วเร็วเธอตามดมตูดกลุ่มข้างหน้าอยู่
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ คุณนี่ชื่ออะไร
ลุกขึ้นได้แล้วลุกขึ้นได้แล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
แน่เลย
ชื่ออะไร
คนนี้ใคร
ใครอ่ะ
พี่เองคนนี้ใครพี่มาปากเองอะไรฟ้าใส ใครวะโอ๊ย
ใครสูงกว่าฉัน
อะไรวะเนี่ย
เตย
จับมือกันไว้
มาไหม
ไปไหนเนี่ย จะ ไปไหน เฮ้ยเดินไปเลย
กูเชียร์อะไรวะ
อะไรอ่ะ
นั่งเหรอ
เฮ้ย เราต้องนั่งเหรอนะ
ห้ามโดนหัวนะต้นไม้ห้ามโดนหัวนะ
เฮ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นแล้วมันอยู่ไกล อย่ามาแกล้งเราเธอไม่ใช่มะปาง ใครกุ้งไปไหนใครทำอะไรคนหายไปเสียงก่อนฟังเสียง ฟังเสียง
ไม่ใช่
ต้นไม้เคลื่อนที่
ไม่ใช่แล้วโอ้ยหน้าพี่
ใครวะ
ขอนข้าว ขอนข้าวลุก ลุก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 ขอนข้าวลุก
อะไรวะ
เขาเอง
พี่มาอยู่ข้างหลังพี่น้ำชายอะไรวะ นิชาใครอ่ะ พี่ใส
อะไร
อะไร
ใครเรียก แป้งหอมไอ้ย่า
เฮ้ยเราจับมือกันใครวะ
น้องน้อง
ตั้งสติตั้งสติ ใครทำ หัวพี่เองพี่เองพี่เอง นิชาหาย
เขาอยู่นี่
ใคร พยายามจะปิดตา เราอยู่กับเรา อันนี้ใคร
ไปแล้ว
เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้วใช่ไหม
เปิดได้แล้ว
ใครอยู่ด้านหน้า
แล้วไปอยู่ด้าน
ใคร
อ้าว แล้วนึกว่าเราอยู่นู่นกันน่ะ
ไม่นึกว่าอยู่
นึกว่าอยู่นู่น
นึกว่าอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ไม่รู้เราจับแขนใครไม่รู้
ไม่ใช่ เสื้ออ๋อหนูจับเสื้อพี่เหรอ
ตอนนี้
เหมือนกัน
ต้นไม้
นึกว่าหนูอยู่นู่น
มาแล้ว
ได้ ไอ้เดินตลกเลย